ลืมเลยว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะครับ
โอเค
น้องกุมารเนี่ย ก็ต้องสวัสดีทุกๆคนที่เช่นเคยนะครับ คือวันนี้เนี่ยลุงเนี่ยจะ เดินทางเข้าไปในป่าอีกครั้งนะครับ เนื่องจากสองวันที่แล้วนี้เนี่ย ฝนเนี่ยตกนะครับ จึงไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปให้ได้ เพราะว่ามันเปียกเดี๋ยวมือถือของลุงเนี่ยพังนะครับ โอเควันนี้เนี่ย ฝนเนี่ยหยุดไปแล้วนะซึ่งวันนี้ฝนเนี่ยแทบจะไม่ตกเลย ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้เข้าป่าอีกครั้งหนึ่ง คือวันนี้ลุงเนี่ยจะไปหา น้องกุมารนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องกุมารเนี่ยเราจะเจอคนไหนกัน ต่อจากคราวที่แล้วเนี่ย เราเนี่ยเจอน้องกุมารเนี่ย เพียงแค่คนเดียวนะแต่วันนี้ถ้าไปเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะเจอกี่คน เพราะลุงเนี่ยไม่ได้เข้าป่ามาสองวันติดนะเพราะว่าสองวันที่แล้วเนี่ย ทั้งไม่ว่างแล้วก็ฝนตกเลยนะครับ ก็ยังไง ก่อนจะไปรับชมคลิปวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับลุงกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับลุงสิงห์นะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวของเนี่ย ลุงจะส่งให้อีกไม่ช้าได้ให้น้องเนี่ยไปส่งให้นะครับ พอดีช่วงนี้เนี่ยมันติดงานจริงๆอาจจะส่งของช้านะ ยังไงก็ไม่รีบกันนะครับทุกคนนะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจ ลุงนะที่ลุงพูดไปนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยว เราเนี่ยรีบไปหาน้องกุมารกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันเนี่ยจะมืดเพราะว่า <coughs> ลุงเนี่ยอยู่ใกล้กับเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะติดกับถนนนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเสียงรถเนี่ยจะดังนะครับทุกคน นะถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่คงไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าสถานที่ที่แห่งนี้เนี่ย มันไกลกับรถมากๆเลย จึงทำให้มีเสียงรถเนี่ย ดังเป็นจังหวะหรือ อาจจะดัง จนทำให้รำคาญก็ได้นะครับ เดี๋ยว เราก็รีบเดินทางไปหาน้องกุมารกันดีกว่านะครับก่อนจะมืดเดี๋ยว รับชมคลิปกันเลยนะครับทุกๆคน ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า เสียงอะไรนี่ เสียงเครื่องยนต์บางอย่างเนี่ยมันดังนะครับ เหมือนมีคนทำงาน อยู่ไม่ไกลจากป่าแห่งนี้นะทุกคนนะ ซึ่งเสียงเนี่ยมันดังชัดมาก กลัวว่าทุกคนเนี่ยอาจจะรำคาญ ซึ่งลุงเนี่ยขอบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เสียงนี้เนี่ย ซึ่ง มันดังมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าแถวนี้เนี่ย มันมีชาวบ้านอยู่นะครับทุกคน ย้ำว่ามีชาวบ้านนะครับจึงทำให้เสียงเนี่ย รบกวนการทำ คลิปของลุงนะ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคน นะ ที่ทำให้ คลิปเนี่ยออกมาไม่ค่อยดี แต่ มันก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะว่าเสียงพวกนี้เนี่ย มันดัง มันดังมากนะ คือลุงไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเนี่ยดังตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็ เดิน ขึ้นไปยังด้านบนกันดีกว่านะครับ คาดว่า น้องกุมารน่ะอยู่แถวนี้แหละ ตกใจหมดเลยครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยไก่ป่านะครับ มันบิน ตะบบหนีไปเลยนะครับ ตอนนี้ลุงเนี่ยยังได้ยินเสียง อยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะเงียบไปตอนไหน เราก็ภาวนาให้เสียงเนี่ย ไม่รบกวน การถ่ายคลิปของลุงนะครับ แต่ทุกคนก็คงจะเข้าใจ สิ่งที่ลุงพูดนะครับ เออลุงเนี่ยลืมบอกทุกคน เดี๋ยวเห็ดเนี่ยก็ใกล้จะขึ้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเข้าป่า เราเจอเห็ดเนี่ยเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเห็ดแถวนี้เนี่ย มันงามนะครับ พอเวลามันขึ้นแต่ละดอกเนี่ย คือสวยงามมากเลยทุกคน อันนี้ลุงพูดจาก ประสบการณ์ที่ลุงเคยหานะครับเห็ดเนี่ยมันสวยนะครับ แต่ บางทีเนี่ยอาจจะหาใช้เวลานะ จึง ไม่ค่อยได้เห็น ถ้าจะเห็นเนี่ยก็ ต้องใช้เวลานาน แล้วก็ต้องเข้าป่าลึกเพราะว่าเห็ดพวกนี้เนี่ย มันจะขึ้นในป่าลึกนะครับ คือตอนนี้ลุงเนี่ยรำคาญเสียงมันมากเลย มันดังอยู่ตลอดทางเลยนะครับ ซึ่งรอเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เงียบ โอเคเดี๋ยวลุงเนี่ยละ จะไม่รอให้เสียงมันหายแล้วถ้าเกิดว่าเรารอเนี่ยเดี๋ยวมันเนี่ยจะมืดนะ แล้วทำให้เวลาเนี่ยไม่เพียงพอ ทุกคนทุกคนเนี่ยนะ คงจะเข้าใจกับสิ่งที่ลุงพูดนะครับ เสียงเนี่ยมันดังอยู่ตลอดเลย แถมยังมีชาวบ้านอยู่ด้วยข้างล่างนั้นนะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขา ได้ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเนี่ยดังมากเลย เราก็นั่งฟังเสียงไปก่อน ข้าว่าน้องกุมารนั้นจะรู้ตัวแล้วนะครับว่า เรามาหา เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยน้องกุมารก็คงจะออกมาแล้ว เอ้ย น้องกุมารมาแล้วทุกคน
มึงเป็นใคร
ลุงเอง น้องกุมารมาหาลุงก่อนสิ น้องกุมารมาแล้วครับทุกคน
มาได้ไหน ฮะ
ก็ขึ้นตามทางนี่แหละ น้องกุมารนั่งพักตรงนี้ก่อน วันนี้ลุงมาเยี่ยม ว่าจะเอาขนมมาให้ด้วย เออ ก่อนนะครับทุกคน น้องกุมารมาแล้วนะ เดี๋ยว เราเนี่ย จะ นั่ง นั่งคุยกับน้องกุมารนะครับ เหมือนกับว่าน้องกุมารคนเนี้ย จะไม่ใช่คนก่อน เดี๋ยวเราจะถามว่า คราวที่แล้วเนี่ย เป็นอะไรนะครับ ถึง ทะเลาะกับ พี่น้องกัน เดี๋ยววันนี้เราก็มาหาคำตอบ จากน้องกุมาร เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ถามน้องกุมารกันดีกว่านะครับ น้องกุมารครับ
มีอะไร
ครั้งที่แล้วนี่เนี่ย น้องกุมารเนี่ยทะเลาะกันใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
มีอะไรทำไม
เป็นไรถึงทะเลาะกันหรอครับ
โมโห
โมโหเรื่องอะไรหรอ
พี่ด่า
มัน เรื่องด่ากันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้ว พี่น้องอีกสองคนล่ะอยู่ไหน
ใครไม่รู้
ตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ได้คุยยังไม่ได้กลับมาคืนดีกันเหรอ
ใช่
โอ้ยมันไม่ได้นะครับ แล้ว <coughs> ได้เจอกันบ้างหรือยัง
ไม่
โอ้ยทุกคน เดี๋ยวลุงขอพูดก่อนนะครับว่า น้องกุมารคนนี้เนี่ย ตั้งแต่ลุงเคยเห็นมาเนี่ยนะ จากพฤติกรรมหรือการพูดเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นคนที่ ใจร้อนเอามากเลยนะครับ เราถามเนี่ย แกเนี่ยจะพูดไวมาก นะ เหมือนกับว่า เป็นคนที่ ใจร้อนอยู่ตลอดเวลา นะ แต่ว่าทุกคนเนี่ย คงจะไม่โกรธนะครับทที่แกเนี่ย พูดเนี่ยไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ นะถือว่าลุงเนี่ย ขอเอาไว้นะครับ เด็กมันก็อย่างนี้แหละครับทุกคน อาจจะเป็นแบบนี้นะ <coughs> เออน้องกุมาร
มีอะไร
ยังไงก็ ขอให้กลับไปคืนดีกันยังไว้นะครับ
ฉันไม่ใช่คนดี
ทำไมล่ะครับ
มันคนบ่นฉัน
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันก็ได้ครับน้องกุมาร
ฉันไม่คุย เข้ามาอีกแล้ว
อะไรนะครับ
ฉันไม่อยากคุยกับมัน
ไม่อยากคุยกับพวกมันเหรอ โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะน้องกุมาร เราเป็นพี่น้องกันเนี่ย
ไม่แล้ว
ควรรักกันนะครับ
มันด่าฉัน
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยลุงก็เคยเป็นแบบนี้ เคยทะเลาะกับพี่น้อง จนทุกวันนี้เนี่ย แทบจะคุยกันไม่ได้เลย ขอให้น้องกุมารเนี่ย ดูลุงเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ดี ทำให้พี่น้องเนี่ยมองเราไม่ดีนะ เพราะเวลามีอะไรเนี่ย จะได้ช่วยเหลือกัน
ฉันไม่อยู่กับมันอีกเลย
น้องกุมารเนี่ย กินอะไรมาหรือยังครับ
ยัง
เดี๋ยววันนี้ลุงเนี่ยซื้อของมาฝาก แต่ว่า ลุงจะให้ตอนกลับนะครับ นะน้องกุมาร
โอเค
ยุ่งกันน้องกุมารไหม
การ
เออทุกคน น้องกุมารเนี่ยก็เป็นคน เหมือนกันนะครับ ก็โดน อะไรกันบ้างแต่แค่ว่า น้องเนี่ยจะพิเศษกว่าคนเรานะครับทุกคนนะ น้องน้องกุมารได้ยินเสียงไหมครับ น้องกุมาร
ได้ยิน
ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
ได้
มันดังใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยเป็นชาวบ้านจาก ชนบทนะครับน้องกุมาร
โอเค ยาย ขึ้นมาให้หมด
ตอนนี้ลุงไม่รู้ว่า ลุงเนี่ยจะพูดอะไรดี นี่ก็เป็นเวลาช่วงเย็น มันก็ใกล้จะมืดแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวตอนกลับเนี่ยลุงจะเอาขนมฝากให้น้องกุมารนะครับ เพื่อเป็น ทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นทุกคน แล้วก็จะได้เป็นมิตรนะ นะทุกคนนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกตอนไหน เดี๋ยวลุงเนี่ยต้องหาทางไปหา ท่านชีปาขาวหรือ ท่านเทพ หรือว่าท่านฤาษีเนี่ยเพื่อขอนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าใครอยากเห็นเนี่ยอยากได้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเนี่ย และฝากติดตาม เอาไว้นะครับทุกคน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป นะ ตอนนี้เราเนี่ยนั่งได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งน้องกุมารเนี่ย ไม่คิดว่าจะถามเราสักคำเลยนะ เออน้องกุมาร
มีอะไร
เดี๋ยว ลุงลืมเลยว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะครับ
โอเค
น้องกุมารเนี่ย <coughs> ช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกหนักมากเลย เป็นยังไงบ้างหรอครับ
เขาอยู่กันไป อีกแล้ว
ฝนตกหนักไหม
นับ
นี่ก็ฝนตกหนักนะครับทุกคน นี่เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับทุกคน ที่เป็นพยานว่า ฝนเนี่ยตก ระยะเวลาสองวัน ซึ่งน้องกุมารเนี่ยก็ เจอฝนตกด้วยนะทุกคนนะ ลุงพูดได้เป็นความจริง <coughs> น้องกุมาร
มีอะไร
มองมาหาลุงก่อน ไม่คิดจะถามลุงบ้างเลยเหรอ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ ยังไม่สนใจ ไปอีกแล้ว
เหมือนกับว่าแกเนี่ย บอกว่าจะไม่สนใจลุงนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราจะไม่ถือสา น้องกุมารหรือว่าเด็กตัวเล็กๆนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยยังไม่โต ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวลุงจะเอาขนมให้ น้องกุมารก่อนจะกลับบ้านนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรเนี่ยค่อย ว่ากันทีหลังนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ